ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 9 นะครับ 9 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็ มาเก็บภาพที่ ไร่เจอชัยนะครับไร่เจอชัย เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้ก็ อยู่ในสวนดอกไม้ของไร่เจอชัยเขานะครับก็เลยเก็บภาพ ตรงบริเวณนี้ไปฝาก FC ทุกท่าน ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ภาพสวยๆดอกไม้สวยๆนะครับ ข้างๆ กังหันลมเขาค้อเนี่ยนะครับ ก็เลยเก็บภาพสวยๆตอนเช้า เพื่อจะเอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ไร่เจอชัยเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็สวยดีครับอยู่กับทุ่งดอกไม้นะครับก็สวยดี ดอกไม้สวยๆนานาชนิดนะครับ ก็ โดยรวมก็สวยดีนะครับตัวนี้ก็ เป็นต้นดอกเสี้ยนฝรั่งก็ยังไม่ออกดอกก็มีนะครับออกดอก แล้วก็มีนะครับ มีบริเวณกลางเต็นท์แล้วก็มีบริเวณ จอดรถนอนของผมก็อยู่ไกลๆนู้นครับ จอดนอนอยู่ในรถนะครับ แม่บ้านยังไม่ตื่นเลยนะครับตอนนี้หนาวอยู่ สวยดีครับสวยดีนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับเดี๋ยว อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็มี ที่พักเป็นกระโจมให้ด้วยนะครับกระโจม โดมขาวๆสองอันนะ ตอนนี้ก็เต็มนะครับโดมขาวๆสองอันก็เต็มนะครับก็ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านเฟรมตัวเออยู่ ทางโน้นนะครับเนี่ย สองหลัง ขาวๆนั่นก็เต็มนะครับมี นักท่องเที่ยวเข้าพักนะครับก็เต็มเหมือนกันนะครับ ก็สนใจก็ที่จะมาพักก็ สั่งจองเข้ามาเลยครับไร่เจอชัยเขาค้อ จังหวัด เพชรบูรณ์ครับ